น้ำหมักสูตรต่อไปที่เราจะมาทำกันค่ะ ก็คือสูตรหน่อกล้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับน้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วย
อ่านะคะเรามีวัสดุวัตถุดิบอะไรบ้างคะที่จะต้องใช้
ครับ เมื่อกี้น้องนาบอกว่าหน่อกล้วย
หน่อกล้วย
หน่อกล้วยมันต้องมีหน่อกล้วยใช่ไหม
ยกมาเป็นต้นเลยเหรอคะอาจารย์
ใช่ใช่อันนี้คือหน่อหน่อกล้วยนะ
อ่า ค่ะ
เราจะต้องไปขุดตัวนี้มาก่อนนะไม่ควรเกินอ่ะเม็ดเศษๆนะครับ
อ่า
นะ
ค่ะ
นะไปขุดตอนเช้าๆเพราะว่าจุลินทรีย์เขาจะอยู่บริเวณราก
อยู่บริเวณราก
ครับอ่าจะประมาณนี้นะจะดีนะเสร็จปุ๊บอ่า
ค่ะอ่ะ
เราก็จะเอา หน่อกล้วยเนี้ยมาสับให้ละเอียดนะครับ
เป็นหน้าตาแบบนี้เหรอคะ
ใช่ใช่มาสับให้ละเอียดละเอียดเท่าไหร่ยิ่งดีเนาะ
ค่ะ
อ่า ตัวถัดมาก็คือ อ่ากากน้ำตาลเรานะครับ
กากน้ำตาล
อ่าอาจารย์จะใช้อัตราส่วน สาม สามก็คือหน่อกล้วยสามกิโลกรัมอย่างเงี้ยถ้าจะใช้เยอะก็
ค่ะ
ไปเทียบเอานะครับ
อ่า
ใช้หน่อกล้วยสามส่วนนะครับสามกิโลกากน้ำตาลหนึ่งกิโลนะครับแล้วก็น้ำเปล่าอีกประมาณสามกิโลนะ
ค่ะ ค่ะ
สามต่อหนึ่งต่อสามอ่ะพูดง่ายๆนะครับนะ
อ่า ค่ะ ถ้าใช้มากกว่านี้ก็บวกสัดส่วนขึ้นไป
ใช่ครับใช่ครับอ่ะ
ค่ะ อ่ะ ขั้นตอนวิธีทำค่ะอาจารย์
อ่ะ วิธีทำนะ เราก็จะ สับ หน่อกล้วยเสร็จนะครับ
ค่ะ
อย่างที่เราเห็นเนี่ยเนาะ สับเสร็จเราก็จะเอาหน่อกล้วยมาลงใส่ถังหมักนะครับ มาใส่ถังหมัก
อ่ะถังนี้ก็ได้
นะ
ค่ะ
หน่อกล้วยมา
ใส่หน่อกล้วยลงไปเลย
ใส่หน่อกล้วยลงไป เสร็จปุ๊บ
ค่ะ
เราจะผสมกากน้ำตาลนะครับ ใส่ น้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้ แต่นี่อาจารย์อาจารย์ผสมแล้วนะครับผสมไว้แล้วเพื่อความรวดเร็วอ่ะ
อ่ะ
คนอีกนิดนึง อ่ะ
คนให้แบบ
ให้มันเข้ากัน
ให้มันเข้ากัน
ให้มันเข้ากันอ่ะ
ค่ะ
เสร็จปุ๊บ อ่ะ เราก็จะ เทลงไปราด นะให้พอท่วมนะครับ มันจะพอท่วมพอดีเลยนะพอท่วมอ่ะตามตาม
อ่า
ปริมาณสัดส่วนที่เรา
ค่ะ
กำหนดไว้แล้วก็ ใช้ไม้คนให้เข้ากันอีกทีหนึ่ง
คนให้เข้ากันอีกครั้ง
ครับ ใช้ไม้คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง
เอาน้ำเขาจะแบบเหมือนแบบถ้าเป็นอาหารก็คือพอคลุกคลิก
ใช่ครับ
อ่า
เดี๋ยวน้ำจากหน่อกล้วยเขาจะละลายออกมาอีกทีหนึ่งครับเราไม่ต้องใส่เยอะนะอ่ะ
อ่าค่ะ
โอเคเนาะอ่ะเสร็จปุ๊บทำไง
อ่ะ
เราก็ปิดฝาเอาฝาอยู่นี่
ค่ะ
อ่า ฝาเราอยู่นี่เห็นไหม ปิดฝา จบแล้ววันนี้
จบ
ง่ายไหม อ่ะ
ง่ายมากค่ะ
แล้วเราก็เอาไปวางไว้ในที่ร่ม
ที่ร่ม
ครับ แล้วก็คนทุกวันนะวันละหนึ่งครั้งตอนไหนก็ได้
ค่ะ ตอนไหนก็ได้
ครับ
แล้วเราทิ้งเขาไว้นานแค่ไหนคะ ถึงเอาเขามาใช้ประโยชน์ได้
อ่า ประมาณหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนอ่ะจำง่ายๆเนาะหนึ่งเดือน
นะ ครับ ครับ
ค่ะ แล้วประโยชน์ของเขาเนี่ยมีประโยชน์ยังไงบ้างคะ
ประโยชน์ก็ จุลินทรีย์ที่อยู่ในตัวหน่อกล้วยเนี่ย
ค่ะ
มันมีมีหลายตัวบางตัวจะไปย่อยสลายเศษซากอินทรีย์วัตถุนะครับให้ปลดปล่อยธาตุอาหารออกมา
อืม ค่ะ
ก็จะใช้ ไปลดผักเหมือนกันลดฉีดพ่น ผักได้เหมือนกันหรือว่าต้นไม้ทั่วไปนะ
ค่ะ อืม
ไม่ไม่ต่างจากน้ำหมักตัวอื่นที่จากจากพืชหรือว่าจากสัตว์นะครับเพียงแต่ว่าปริมาณธาตุอาหารในน้ำหมักเขาแต่ละชนิดเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันก็ขึ้นอยู่กับตัววัตถุดิบนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
หรือจะเอาไป อ่าเป็นส่วนผสม ในการทำปุ๋ย
ได้เหมือนกัน
ปุ๋ยหมักก็ได้นะครับเพื่อให้เร่งการย่อยสลายให้มันเร็วขึ้นนะ
อ๋อ ค่ะ
ครับผม
อ๋อ ค่ะนะคะ และนี่ก็คือการทำน้ำหมักชีวภาพจากหน่อกล้วยนะคะ พร้อมกับประโยชน์ของเขาเลยนะคะ แต่ยังไม่หมดค่ะ เรายังมีสูตรน้ำหมักอื่นๆมาแจกอีกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสูตรต่อไปกันเลยค่ะ